หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เป็นไงครับ ขายดีไหมครับวันนี้
ขายดีครับ
ใกล้หมดแล้วเหรอ โหมีของเล่นอันนี้ด้วย อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
อันนี้
อันนี้เล่นยังไง
เปิดอันนี้ก็มันมีขนมกินเสร็จก็เอามาต่อแล้วก็
อ๋อสำหรับเด็กเล็กเขย่าอย่างนี้ให้มีเสียงใช่ไหม และนี่ก็คือร้านพี่นายขายทุกอย่าง พี่นายเป็นเด็กดีมากๆ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ จะได้รู้และเห็นคุณค่าของเงิน ส่วนคนนี้ชื่อลิยาสหลังเลิกเรียนตอนเย็นก็จะไปขายยาคู และคนสุดท้ายชื่อพี่เบส ยังไม่รู้เลยว่าจะขายอะไรดี พี่เบสจะหาเงินช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างไร ไปดูกันครับ
ผมอยากหารายได้โดยการสอนเล่นรูบิกฮะ
จริงปะ
จริงฮะ
ถ้าใครมาฝึกเล่นรูบิกกับพี่เบส พี่เบสให้คิดชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ตามกำลังครับ
ตามกำลังอ๋อใครมีเงินเท่าไหร่ก็มาเล่นกับพี่เบสได้พี่เบสจะสอน แต่เดี๋ยวก่อนนะ พี่เบสเล่นไม่เป็นนะพี่เบสสอนได้
เล่นเป็นครับ
เล่นเป็นเปล่า
เล่นเป็นแค่ พีระมิดผมไม่รับสอนนะครับ
มีรูบิกไหมเอามาให้พี่เบสสอนเลยพี่เบสเขาเล่นให้ดู
ผมอยากมีรายได้เสริม
3 คูณ 3
ฮะอยากมีรายได้เสริมเหมือนกัน
ส่งยาครับ
ยาสวยส่งยาอะไร
ยาคูครับ
โอ้โหตกใจหมดนึกว่าส่งยา
สี่แยกไฟแดงครับ
อ๋อเคยเห็นไหมที่เด็ก
หนูก็มีรูบิก
ขายยาคูอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าน้องๆเลิกเรียนแล้ว ไม่มีเงินหรือว่าอยากหาเงินเพิ่มอ่ะก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของแบบนี้แหละดีมากตบมือให้พี่นายหน่อยนี่เป็นตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวพี่เบสจะเปิดคอร์สนะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรหมูหวานหมูหวานอยากหารายได้เสริมไหมอยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ไหมทำอะไรดี
สอนเด็กขี่จักรยาน
อ๋อ สอนเด็กขี่จักรยานคิดกี่บาทครับ
18
10 บาทโอ้โห
พี่แบงค์
ส่งล้อก็แค่
จับไว้แล้ว
ผมเล่าให้ฟังหมูหวานอ่ะแค่ขับอันเนี้ยยังขับไม่รอดเลย
แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง เดี๋ยวเราได้รูบิกแล้วเดี๋ยวเราจะสอนใครอยากเรียน นายทำเป็นยังรูบิกอะ ไปเรียนเลย10 บาทจ่ายเข้าไป
ผมทำตามกำลังครับ
เอาตามกำลัง1 บาทได้ไหม1 บาท
ได้
เอ้าแต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจ่ายตังค์แล้วอะ แล้วพี่นายเล่นไม่เป็นอะเบสต้องจ่ายตังค์คืนนะ
อ่ะตามกำลัง
ตังค์เท่าไหร่บาทหนึ่งโอเคเฮ้ยได้ตังค์แล้วเฮ้ย ทุกคน
อย่าหนีนะอย่าหนีนะ
การเล่นรูบิกอะก็หารายได้ได้ด้วยมีตังค์ได้ด้วย แล้วพี่เฟสทำเป็นยังใช่ไหมนี่เดี๋ยวพี่เบสเขาสอนให้ดู ขั้นตอนที่1เราจะทำขาวล้อมเหลือง นี่แบบนี้เลยนะทำให้ได้แบบนี้เห็นไหมทุกคนดูเหลืองอยู่ตรงกลาง แล้วมีสีขาวอยู่สี่ด้าน
มันจะ มีชั้น 1ชั้น 2
เอาตรงขอบนะฮะขอบมาล้อมแกนกลางสีเหลือง
โอเค หลังจากนั้นวิธีที่2ทำยังไงต่อครับ
แล้วก็เราให้เราดูว่าสีขาวอ่ะมันติดอยู่ติดกับสีอะไร
โอเค
สมมุติอยู่ติดกับสีส้ม แล้วก็บิดให้มันตรงกับสีส้ม แล้วก็บิดข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้ครับ2 ที
โอ้ ทำให้ครบทั้ง4ด้านอ่ะเริ่มเลยครับ
แล้วเราก็สมมุตินะฮะนี่มันตรงหรือยังฮะ
ตรงยังครับยังต้องหมุนให้ตรงสีน้ำเงิน
นี่ เราก็ต้องหมุนให้ตรงกับสีน้ำเงินแล้วก็หมุน้
โอ แบบนี้
สองที
โอ้
แล้วเราก็จะได้ขาวล้อมขาว
อ้าว มันก็จะมากลายเป็นขาวล้อมขาวพร้อมกับนี่ส้มส้ม เขียวเขียว แดงแดง น้ำเงินน้ำเงินโอ้
เออ
ได้แล้วหนึ่งชั้น
ตัด
แล้วก็
ได้ยังหนึ่งชั้นชั้นที่หนึ่งได้ยังครับ
ยังครับแล้วเรา
อ๋อต้องอีกหน่อยหนึ่ง
ใช่ฮะ
ย่า
แล้วเราก็ต้องเก็บสีขาว
ของพี่มีความ
เก็บขาวนะฮะโดยการหามุมอะไรก็ได้ฮะที่มันติดกับสีขาวแต่ไม่รวมข้างบนที่มันติดกับสีเหลืองนะ
โอเค
สมมุติตรงนั้น สีขาวมันติดกับสีแดงแล้วก็ให้มันตรงกับสี แกนกลางสีแดงนี่แล้วก็
โอเคเราจะมาเก็บขาวกันนะครับ
ให้เราใช้วิธีนี้นะครับ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง ก็จะ
หุยมาแล้ว นี่ทุกคนมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอีก3อันนะตอนนี้นะสีขาวเหลืออีก3อันใกล้ๆจะครบแล้วงั้นเราจะทำคอร์สสอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งวันนี้พี่เบสเล่นเลยครับเล่นเลยครับแบบไม่ต้องพูด
เล่น แก้ให้จบลูกเลย
ใช่แก้แบบไวเลยเพราะว่ามีน้องๆมาคอยอยู่ถ้าคอร์สสอนแบบละเอียดอ่ะมันต้องใช้เวลานานมากน้องๆต้องดูด้วยความตั้งใจแต่วันนี้พี่เบสจะโชว์ก่อนโอเคโอเค
ใช่ฮะ
โอ้ ขาวครบยังครับขาวครบยัง
ยาวของพี่ยาวอีก
ขาวครบแล้วครับแล้ว
ครบแล้วโชว์หน่อยครบแล้วโชว์หน่อยครับ ขาวครบแล้วโชว์หน่อยครับ
ขาวครบแล้วชั้นสองก็ครบแล้วเหมือนกันนะ
เฮ้ย โอ้โหไวมากนี่ขาวครบ แล้วก็สีนี้ได้2ชั้นแล้วเหลือชั้นบนมา
โอเค
ไวมากไวมาก
หนูใส่
โหบอสมีอะไรมาครับเนี่ยมาเก็บเหรอมาเก็บเท่มาก
หนูยาวอีก
นี่ก็มีมาเก็บไป
พี่หนูก็มี
แต่หนูก็มีแต่หนูให้ยายไปแล้ว
โอเค นี่เรามาดูพี่เบสนะครับ ใกล้แล้ว ชั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะนานหน่อยนะทุกคนชั้นนี้ยากเพราะว่ามันต้องทำให้เป็นปลาตะเพียน
รู้สึกว่ามีบางอย่างนะฮะ
บิดมุม
ฮะเกิดอะไรขึ้น
น่าจะบิดมุม
อ๋อเหรอ
แม่เหล็กด้วย
เฮ้ย
อ๋อมีการแบบ
แม่เหล็ก
มีการแกะเหรอ
เหมือนแบบ
Facebook อันนี้เคยแกะไหมครับ
เคย
อ๋อเคยแกะโอ้โห
หนูก็เคยแกะ
ไอเบสแม่เหล็ก
ถ้าเคยแกะแบบนี้พี่เบสจะทำไม่ได้นะสิ
โอ้โห
เบสแม่เหล็ก
ใช่ไหม อ๋อทุกคนรูบิกเนี่ย ทางที่ดีไม่ควรไปแกะเนาะ
ไม่ควรไปบิดมุม
ใช่ทางที่ดีไม่ควรไปบิดมุมเราควรจะศึกษาวิธีการเล่นให้ดีเล่นให้สนุกสนุกไป
อ๋อ อันนี้บิด นี่ไงบิด
อ่ะนี่เราบิดกลับได้แล้วฮะแล้ว
ได้ยังได้ยัง
เราก็หา
แต่ของเรามันบิดมุมไม่ได้
ครบยังครบยัง
ใกล้อะ
ใกล้แล้ว
สีแดงครบแล้ว
ครบแล้วว้าวใกล้แล้วครับเอาใจช่วยพี่เบสด้วย
เฮ้ย แล้ว
บิด แต่หนูแกะไปนานแล้วนะ
โอ้เบสเก่งมากเลย ใกล้แล้วอ่ะ
มีคนเล่นเก่งกว่าเบสอีกครับ
อุ้ยพี่เบสขอดูหน่อยนี่ใกล้จะครบแล้วครับทุกคน
ต้องแป่ง ใช่
สีแดง
สีขาวได้แล้ว
สีแดงกับ
มีคนเล่นเร็วเหรอ
สีเหลืองก็ได้แล้ว
สี
ปองแป่งอะ
เขียวก็ได้คนมาซื้อของไอ้นาย
อุ้ยเหลืออีกนิดเดียวอ้าวเบสอีกนิดเดียว
ได้แล้วครับ
เฮ้ยได้แล้วตบมือหน่อยเย้ ตบมือโอ้อุ้ยพี่เบสเดี๋ยวก่อนนะพี่เบส
ไม่ใช่
ไป
บิดอย่างเงี้ย
ศึกษามานานไหมครับ
อ๋อก็นาน
ไปดู YouTube มานานไหมครับอันนี้ศึกษามาจากช่องไหนครับเลบอนปะ
ใช่ฮะ
อ๋อ EQ เลบอน EQ EQ เลบอน
ผมทำ sexy move ได้ฮะ
Sexy Move เหรอ
ผมทำรูปดอกไม้ได้
อ่ะลองดูทำยังไงครับ
ครับ
มันถูกแล้วแหละ แล้วตัวเอง
ใช่
อ๋อนี่ได้แล้ว
นี่ไง ผมก็ทำอันนี้เป็น
รูปดอกไม้ได้ทุกเหลี่ยมทุกมุม
มั้ง
มีอะไรนะเขาเรียกว่า
แต่
sexy move เหรอเดี๋ยวลอง sexy move ทีหนึ่ง
นี่พอดูเร็วๆก็จะดูอย่างเงี้ย
มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
ดูเร็วๆก็จะดูอย่างนี้นะฮะ
โอ้ไวมากไวมาก
ผมสามารถทำเลยนะรัวๆได้
อุ้ย โอเคโอเคไม่เป็นไรสำหรับคลิปนี้นะพี่เบสเก่งมากๆสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำได้น้องๆอย่าลืมนะไม่ว่าเด็กๆที่ไหนก็ทำได้ถ้าเราตั้งใจอย่างพี่เบสเนี่ยตั้งใจศึกษาตั้งใจดู YouTube แล้วก็ศึกษาวิธีการแล้วก็ลองเล่นใช่ไหมใช้เวลาแค่5วันน่ะพี่เบสก็ทำเป็นละ
อย่าลืมนะครับ
น้องๆคนไหนอยากลองเล่น
ต้องฝึกฝนนะครับ
ใช่ฝึกฝนทุกวันเนาะงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบายพี่เบสบ๊ายบาย
ผมเบสเว้ย
เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่ เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำหัวพลุบพลุบโผล่โผล่